ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์จัดหนักรับลมร้อน หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ออกแกรนฟิลาโนไฮบริดแถมทองผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือน ออกฟาซิโอแถมเงินช่วยดาวน์ หกพัน บาท ของแถมมูลค่าอีกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลุ้นโชคแจ็คพอต ออกฟินแถมทองแถมเงินช่วยดาวน์ สองพัน บาท ออกรถทุกคัน รับน้ำมันเต็มถังฟรี ฟรีดาวน์ สนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์จัดฝึกซ้อมสถานการณ์จำลองการลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศหวังพัฒนาศักยภาพบุคลากรและเครือข่ายหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉินให้สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตในพื้นที่เข้าถึงยากได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ลานหอส่องสัตว์ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ นายกกชัย ชัยรัศมีกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร และเครือข่ายหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉิน หลักสูตร เอช อี เอ็ม เอส in Thailand และ Helicopter Landing Officer พร้อมฝึกซ้อมสถานการณ์จำลองลำเลียงผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศ เขตสุขภาพที่ สอง การฝึกซ้อมครั้งนี้จำลองเหตุการณ์ช้างป่าเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ป่าไม้ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สอง ราย จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากอุทยาน ยี่สิบ กิโลเมตร และไม่สามารถใช้รถเข้าถึงได้ หากเดินเท้าต้องใช้เวลาถึง สอง วัน จึงมีการประสานงานกับทีม Sky Doctor เข้าไปลำเลียงผู้บาดเจ็บโดยเฮลิคอปเตอร์ เพื่อนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด แพทย์หญิงวิจิตราแพงคะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่า โครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้บุคลากรด้านการแพทย์ฉุกเฉิน มีความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกล สามารถทำงานร่วมกับหน่วยต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศให้เป็นไปตามมาตรฐาน การฝึกอบรมและซ้อมภาคปฏิบัติจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ทั้งบุคลากรด้านการแพทย์ฉุกเฉิน หน่วยกู้ชีพกู้ภัย และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เพื่อให้เกิดความเข้าใจในขั้นตอน และกระบวนการลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศ และสามารถนำไปใช้ปฏิบัติจริง ในกรณีฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที